ถอดรหัสคำพิพากษาจำคุกภาวนาพุทโธ ถ้าเอ่ยชื่อว่าพระภาวนาพุทโธหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหูถ้าหากอายุยังไม่ถึง40แต่ถ้าใครอายุประมาณสัก40จะคุ้นหูดีครับ เพราะว่าช่วงประมาณปี 2538 มันไม่มีข่าวไหนเลยครับที่จะสั่นคลอนศรัทธาพุทธศาสนิกชน ที่โด่งดังเท่ากับข่าวคราวความอื้อฉาวของพระภาวนาพุทโธ ที่ขณะนั้นถือว่า กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ในบรรดาพระสายวิปัสสนาจารย์ ท่านมีชื่อว่าพระมหาจำลองกิติปุญโญ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ช่วงนั้นท่านโด่งดังมากครับ ทำให้ศรัทธาพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างก็หลั่งไหลและก็มุ่งตรงไปสู่วัดสามพราน ซึ่งก่อให้เกิดทั้งลาภและก็ เอกลาภและสักการะจำนวนมหาศาลที่เป็นผลพลอยได้เข้าสู่วัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกเหนือจากว่าท่านเนี่ยจะอบรมสั่งสอนวิปัสสนากรรมฐานที่โด่งดังแล้ว ท่านพระภาวนาพุทโธยังได้รับอุปการะเด็กชาวเขา จากจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็จากจังหวัดเชียงใหม่ ให้ได้รับการศึกษาเลี้ยงดู โดยได้นำมาพักอาศัยอยู่ในวัดสามพราน ซึ่งถ้าหากเป็นเด็กผู้หญิงก็จะให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแม่ชีภายในวัด ในอดีตของพระภาวนาพุทโธนั้นถูกระบุในคำพิพากษา ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2531 จนกระทั่งถึงปี 2538 ต่อเนื่องกันแต่บังเอิญว่าเรื่องมันมาปรากฏเป็นข่าวที่โด่งดังในปี 2538 เพราะว่ามันมีความแตกเรื่องที่ว่า มีพระลูกวัดโพเรียง ซึ่งเป็นญาติของเด็กหญิงชาวเขา ซึ่งเป็นเหยื่อของพระภาวนาพุทโธคนหนึ่ง ได้ทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าวจึงได้นำเรื่องไปร้องเรียนต่อกรมศาสนา ในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ร้องเรียนที่ตำรวจกองปราบปราม แต่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวในปี 2538 ก็อาศัยใช้เวลาประมาณ 9 ปีเต็มๆครับ ทั้งในการดำเนินการในชั้นของพนักงานสอบสวนชั้นอัยการ จนกระทั่งถึงชั้นศาล ถึงวันที่ 21 มิถุนายน 2547 ศาลจึงได้พิจารณาพิพากษา นายจำลองคนซื่อหรือว่าอดีตพระภาวนาพุทโธนะครับ ในฐานความผิดข่มขืนกระทำชำเราหญิงอายุไม่เกิน 13 ปี และก็ไม่เกิน 15 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตน ในฐานได้กระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในการดูแล และก็มีแม่ชีถูกฟ้องในฐานเป็นผู้สนับสนุน เป็นธุระจัดหา และก็ชักพาเด็กหญิงชาวเขา เพื่อไปสำเร็จความใคร่เพื่อการอนาจารเด็กหญิงชาวเขาถึง6คน นี่ก็เป็นข่าวครึกโครมมากครับในปีนั้น ผมจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อปี 2538 พระภาวนาพุทโธนั้น ก็เป็นที่คุ้นหูกันดีครับในยุคนั้น ซึ่งจะมี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายครับ ทุกวงการก็ว่าได้ ด้วยประกอบกับว่าท่านก็เป็นพระนักธุดงค์ด้วยนะ และท่านก็ได้พัฒนาวัดสามพรานจังหวัดนครปฐมเนี่ย ทำให้สาธุชนทั้งหลายหลั่งไหลเข้าไปนมัสการพระภาวนาพุทโธ รวมถึงเข้าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานที่วัดด้วย และท่านก็ยังสร้างวัตถุมงคลให้เช่าบูชาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่รู้จักกันดีก็คือสติกเกอร์ที่มีรูปพระภาวนาพุทโธนั่งสมาธิอยู่ใต้กลดแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่าพุทโธรวมอยู่ด้วย แต่แล้ว ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าก็เริ่มจะเสื่อมลง เมื่อปรากฏข่าวว่าท่านพระภาวนาพุทโธเนี่ย ได้ข่มขืนเด็กชาวเขาที่พักอาศัยอยู่ในวัด มันเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกความรู้สึกของผู้แสวงบุญครั้งนั้น มันเริ่มต้นเมื่อเดือนสิงหาคม 2538 ครับเมื่อมีพระรูปหนึ่งแล้วก็นายเกรียงศักดิ์ ซึ่งเป็นบุรุษพยาบาล แล้วก็เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านพระวนาพุทโธ ได้ไปอ่านจดหมายของเด็กหญิงชาวเขา6คนครับ ที่อาศัยอยู่ในวัดสามพรานซึ่งเป็นโครงการเลี้ยงดูเด็กชาวเขาให้ได้เรียนหนังสือ คือมันมีหนึ่งพระกับหนึ่งฆราวาสครับได้เข้าไปร้องเรียนต่อกรมศาสนา และก็กองปราบ ได้ร้องเรียนว่า เด็กนักเรียนหญิงทั้งหมด6คนเข้าไปพบท่านภาวนาพุทโธในยามวิกาล และก็ได้ล่วงละเมิดทางเพศพอข่าวนี้ออกไป ทำให้บรรดาสาวกที่ใกล้ชิดต่างก็มีปฏิกิริยาต่อต้านอย่างรุนแรง ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดต่างก็ออกมาตอบโต้ มีการโจมตีว่าให้ข่าวไปในเชิงลบและก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีท่าน แต่ถ้าว่าในที่สุดพระรูปนี้ก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม เมื่อท่านพลตำรวจตรีคำนึงธรรมเกษมยศณขณะนั้นนะครับเป็นผู้บังคับการกองปราบปรามได้สั่งการให้พันตำรวจเอกอนุกูลโสมทัต รองผู้กำกับปราบปรามตอนนั้นนะครับ ได้เข้าเป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดี ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีข่าวว่าคนใกล้ชิดของพระภาวนาพุทโธนั้น ซึ่งมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ก็ได้วิ่งเต้นกับตำรวจหวังที่จะให้ ท่านพ้นมลทิน แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเล่นด้วย ส่วนพระภาวนาพุทโธนั้นก็ยังเก็บตัวเงียบ ไม่ยอมออกมาเผชิญ แล้วก็มาพิสูจน์ความจริง ท่ามกลางข่าวลือว่าพระรูปนี้นั้น หนีไปกบดานที่ต่างประเทศ บางก็ว่า กำลังหลบอยู่ที่บ้านนายพลนอกราชการคนหนึ่ง หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐาน อยู่นานทีเดียว ตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมกว่า 60 นาย ก็ได้เข้าไปตรวจค้นวัด ไปพบหลักฐานสำคัญครับ มีเส้นผมของเด็กหญิงคนหนึ่งอยู่ในช่องแอร์บนกุฏิของพระภาวนาพุทโธ แล้วก็ผลการตรวจร่างกายเด็กๆก็ มีร่องรอยการถูกข่มขืนจริง ในที่สุดครับพระภาวนาพุทโธก็ทนแรงกดดันไม่ไหว และติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจกองปราบปรามอย่างเงียบๆโดยมีสาวกติดตามไปไม่กี่คน ก่อนที่จะขอประกันตัวออกไปต่อสู้คดีในเวลาต่อมา ซึ่งผลการสอบสวนพยานแวดล้อมพบข้อมูลที่เชื่อมโยงกับหลักฐานที่ยึดได้ในกุฏิของพระภาวนาพุทโธ ก็ได้พบว่า มีแม่ชีถึง6คนครับมีเอี่ยวกับการส่งเด็กไปปรนเปรอพระชื่อดัง หลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานในที่สุดนะครับศาลก็ได้พิจารณาคดีเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน โดยระบุว่าพระอดีตภาวนาพุทโธ กระทำผิดฐานชำเราเด็กหญิง ซึ่งเป็นสิทธิ์ในการดูแล จำนวนทั้งสิ้นนะครับ9คน ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2531 จนถึง 2538 รวมจำคุกจำเลยทั้งสิ้น 160 ปีแต่ว่า กฎหมายกำหนดให้จำคุกสูงสุดเพียง 50 ปี แต่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แม้ว่าท่านพระภาวนาพุทโธนี้จะถูกศาลตัดสินจำคุกแล้ว แต่ก็ยังมีญาติโยมและศิษยานุศิษย์ ยังให้การเคารพและศรัทธาอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะครับ เอาจริงๆแล้วเราทุกคนก็ไม่รู้ความจริงเช่นเดียวกันครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยท่านได้กระทำผิดจริงหรือไม่ ตัวท่านเองเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจแต่ถ้าในทางหลักสังคมโลกก็คือว่าศาลได้ตัดสินแล้วว่าท่านได้กระทำความผิดจริง จนถึงศาลฎีกาก็ได้มีความเห็นว่า ที่เกิดเหตุเนี่ยแม้ว่าสถานที่อยู่จะได้ถูกดัดแปลงก่อสร้างเพิ่มเติมหลังเกิดเหตุแต่ทว่ามันยังมีร่องรอยตรงกับผู้เสียหายเบิกความ ซึ่งเห็นว่าจำเลยที่1สามารถเดินขึ้นลงจากกุฏิชั้น2ลงมาชั้นล่างโดยที่คนภายนอกมองไม่เห็น นอกจากนี้จำเลยกลับนำเด็กหญิงมาอยู่ใกล้ๆกุฏิ ทั้งที่ควรจะเป็นเด็กชาย มันจึงผิดวิสัยของผู้ปฏิบัติธรรม บริเวณกุฏิมีทางเดินซับซ้อนเกินความจำเป็น แม้ว่าจะติดป้ายว่าเขตสงฆ์แต่เมื่อดูจากร่องรอยก๊อกน้ำเก่ารอยปิดฝ้าเพดานไม้อัดทับช่องทางลับที่เคยเป็นบันไดเหล็ก ก็ล้วนแสดงว่า เด็กหญิงสามารถเข้าไปในกุฏิได้แล้วก็จำเลยก็สามารถเข้ามาในห้องบันทึกเทปชั้นล่างได้โดยง่าย มันก็เป็นอุทาหรณ์ที่น่าคิดนะครับว่าพระที่ดังๆพระที่เป็นนักเทศน์ชื่อดัง ส่วนใหญ่แล้วจะลงเอยด้วยแบบนี้ ถึงตอนนั้นถึงก็มีข่าวขนาดที่ว่ามีฝ่ายที่จ้องทำลายพุทธศาสนาโจมตีพระสงฆ์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเพื่อที่จะทำลายศรัทธาก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ ผมต้องกราบขออภัยที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ทุกท่านที่เกี่ยวข้องแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้เพื่อนำเสนอในมุมมองที่ไว้เตือนสติอนุชนรุ่นหลังครับ ว่าเวลาที่เราศรัทธาอะไรแล้วก็อย่าไปงมงายมาก เพราะว่าการศรัทธาที่ขาดปัญญานั้นเรียกว่างมงาย แต่ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญญามากก็คือไม่เชื่ออะไรซะเลย ทุกอย่างมันต้องอยู่กลางๆครับมัชฌิมาปฏิปทา ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ